เลื่อนออกหวยงวดวันที่ 1 เมษาไป 2 พฤษภา งดขายอีก 2 งวด เป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะว่าบอร์ดกองสลากนะคะไฟเขียวเลื่อนออกลอตเตอรี่งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2563 ไปเป็นวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 แทนนะคะ พร้อมจุดขายอีก 2 งวดคืองวดวันที่ 16 เมษายนและ 2 พฤษภาคม 2563 หลังจากไวรัสโควิด -19 นะคะระบาดไปทั่วทุกหย่อมย่านะคะส่งผลให้ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สามารถขายสลากกินแบ่งได้นะคะ ส่งผลให้ผู้ค้าสลากกินแบ่งส่งหนังสือถึงกองสลากนะคะขอเลื่อนการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปนะคะ ซึ่งปรากฏว่าวันที่ 25 มีนาคม 2563 นะคะ บอร์ด กองสลากก็ มีมติ เลื่อนจริงๆนะคะ นายพัชระ อนันตสินนะคะประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลมีมติให้เปลี่ยนแปลง การออกรางวัลงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2563 จากเดิมกำหนดวันที่ 1 เมษายน 2563 เป็นวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 เริ่มเวลา 14.30 น.ถึงเวลา 16 นาฬิกานะคะและจะไม่มีการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 เมษายน 2563 และงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 ขณะเดียวกันการเลื่อนออกรางวัลไปเป็นวันที่ 2 ก็ต้องขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ในห้วงเวลาณขณะนั้นด้วย หากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป จะมีการพิจารณาแจ้งให้ทราบอีกต่อไปก็เป็นอันว่าเลื่อนจริงๆนะคะเลื่อนไปเป็น จากงวดนี้นะคะคืองวดเมษายน 2563 ไปเป็น 2 พฤษภาคม 2563 นะคะ ก็ ใครที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ลุ้นยาวเลยนะคะงวดนี้ไปลุ้นกันยาวเลยนะคะ ก็ลุ้นอีกทีก็วันที่ 2 พฤษภาคมเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ